またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見ぬ夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
ป่าดงดิบนูเมเล่ฉายารังนักต้มหมู และต้องผ่านที่นี่ไปเพื่อไปยังสนามสอบที่สอง สัตว์ป่าหายากหลายชนิดมีอยู่เฉพาะในป่านี้เท่านั้น และหลายชนิดที่เจ้าเล่ห์หิวกระหาย แล้วคอยหลอกล่อมนุษย์ไปเป็นเหยื่อของมัน ขอให้ระวังตัวให้ดีๆ ถ้าหากหลงกลก็ถึงตายทีเดียวนั่นจะบอกให้
นายนี่พูดอะไรพิลึกฮะในเมื่อรู้ๆกันแบบนี้แล้วใครจะยอมโง่ให้หลอกเล่า
ไม่จริงหรอก หมอนั่นมันโกหก จนนั่นเป็นตัวปลอมมันไม่ใช่กรรมการฉันต่างหากกรรมการตัวจริงอะ
ตัวปลอมเหรอหมายความว่ายังไงอะ
งั้นแล้วคนที่อยู่ที่นี่เป็นใครกันล่ะ
ตัวจริงตัวปลอม
หนวดเนี่ย
ตอน ระวัง นักมายากล จอมวายร้าย
ตัวปลอมงั้นเหรอ
แล้วใครพูดจริงใครพูดโกหกล่ะเนี่ยฮะมันยังไงอะฮะ
จะเชื่อใครเนี่ย เอาจับขึ้นเครื่อง
แปลกนะ
เอาขึ้นเครื่องจับเท็จ
เอาแล้วไง เริ่มสงสัยในสองคนนี้ละ เราโดนหลอกมาหรือเนี่ย
จะไว้ใจใครได้อะ
ทำหน้าไม่ค่อยดีตำรวจนี่ก็นิ่งเหลือเกิน
แบบนี้จับยากนะ
ไม่มีปากไม่บ่นเลย
ไม่น่าเชื่อเลยโดนหลอกมาตั้งหลายชั่วโมง
แย่แล้วล่ะ ทุกคนกำลังระส่ำระสาย คงเพราะเจอมาราธอนสุดโหดในอุโมงค์นั่นทุกคนถึงได้สติแตก
นี่ลุง แล้วไหนล่ะคือหลักฐาน ที่บอกว่าหมอนี่เป็นตัวปลอมอ่ะ
มาดูนี่สิ
มีโชว์
อะไรอ่ะ
อะไรปีศาจเหรอ
ปีศาจ
ดูหน้าเลยโอ้โหหน้าเหมือนกรรมการเลยนะดูฮะโอ้โห เนี่ยดู
มนุษย์วานอน
ใช่เจ้าหมอเนี่ยมันก็คือมนุษย์วานอนที่ในป่านูเมเล่แห่งนี้ไง มันปลอมเป็นคนแล้วออกอุบายเพื่อหลอกทุกคนตายใจจนนั่นน่ะเป็นพวกเดียวกับมนุษย์วานอนมันตั้งใจจะฆ่าผู้สมัครทุกคนแล้วเอาไปกินเป็นอาหารยังไงล่ะเนี่ยไอ้หมอนี่แหละ
แต่จะว่าไปแล้วฉันเองก็สังหรณ์ใจอยู่เหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิตั้งแต่วิ่งอยู่ในอุโมงค์โหดนั่นแล้วสงสัยอยู่แล้วเชียวว่าทำไมถึงวิ่งเร็วเกินกว่ามนุษย์
นั่นสิ
ใช่
ไปดูดิ
จริงด้วย
อย่างนี้ต้องโวยนะโวยโวยโวย
เอาไงตำรวจ
ยอมรับมาซะดี
แย่แล้วสิ จิตใจของทุกคนเริ่มระส่ำระสายเพราะเหน็ดเหนื่อยมาจากช่วงแรกและยังต้องสับสนกับเรื่องราวที่เพิ่งได้รับรู้ ถ้าอยากจะรอดจากที่นี่ไปได้ก็ต้องใช้วิจารณญาณตัดสินให้ดี
นี่มันเป็นการทดสอบฮันเตอร์จริงๆเหรอฮะ
การทดสอบเหรอ
ยังไง
นั่น
ดีมากก่อนเพราะคำพูดของนายเมื่อกี้เนี่ยทำให้คนหลายคนได้ฉุกใจคิดขึ้น
ก่อนนายเองก็รู้ดีไม่ใช่เหรอ เหมือนตอนใช้เซนส์ที่อยู่ในมิติภาพลวงตา
เฮ้ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอตัวนึกว่ามี
ก็ไม่เห็นได้กลิ่นเลยนี่ ฉันว่าเขาปลอมตัวได้แนบเนียนมากเลยนะ
ทำได้แนบเนียนงั้นเหรอ
เรายังมีวิธีที่จะพิสูจน์ได้ ถ้าหากเป็นกรรมการตัวจริงก็ต้องมีใบอนุญาตเป็นฮันเตอร์ไงล่ะ
ใบอนุญาตเหรอ
เออใช่
คนที่สามารถแยกแยะฮันเตอร์ตัวปลอมได้ ก็มีแต่ฮันเตอร์เท่านั้น
งั้นก็แปลว่า คนนั้นก็คือฮันเตอร์งั้นเหรอ สุดยอดเลย
การ์ดน่ะโดนมันแยกเอาไป แล้วฉันก็โดนตีจนสลบจะทำอะไรมันได้อะ
อย่างนั้นน่ะเหรอ
ถ้างั้นเราก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าคนไหนกันแน่ที่มีการ์ดน่ะ เหรอ
<laughs> อย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอ
นี่แก
พวกเซียน
แกทำอะไรนะฮะ
ก็ใช้วิธีนี้ มันเร็วกว่านี่นะ แล้วก็สรุปว่า คุณก็คือตัวจริงใช่ไหมครับคุณกรรมการ คนที่เป็นฮันเตอร์เหมือนที่ฉันอยากจะเป็น คงไม่ห่วยขนาดป้องกันตัวจากการโจมตีแค่นั้นไม่ได้หรอก
คำชมเมื่อสักครู่ฉันขอรับเอาไว้ แต่ว่าถ้าคิดเล่นงานฉันอีกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามจะถือเป็นการลบหลู่กรรมการและต้องถูกปรับให้ตกทันทีเข้าใจใช่ไหม
ครับครับ
อย่างกับเขาจงใจ
เอ๊ะ
คนที่จะเป็นฮันเตอร์ได้ต้องไม่มีทางหลงกลให้กับมนุษย์วานอนนั่นหลอกเอาได้ ตอนที่มันบอกว่ามันโดนแย่งการ์ดไปฉันก็รู้แล้วว่ามันเป็นตัวปลอมมัน
แหม ฉันไม่เห็นเอะใจเลย
แต่ว่าเจ้าคนที่ชื่อฮิโซกะ มันก็ยังจงใจที่จะเล่นงานกรรมการ
นี่จะยืนจ้องไปถึงไหนอ่ะ
อืม
ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะการยอมพลีชีพเพื่อจะหลอกคนให้หลงกลมันก็เหมือนกับวัฏจักรของธรรมชาติ จะได้กินหรือว่าจะถูกกินมันคือกฎของธรรมชาติ งั้นแล้วก็ไปต่อกันเลยนะไปสนามสอบที่สองกันเถอะ เดินให้สง่าเหมือนกรรมการ
เริ่มวิ่งมาราธอนกันอีกแล้วเหรอเนี่ย ระวังตัวให้ดีนะ
ทะเลโคลนตรงนี้เป็นโคลนดูดด้วยเหรอ
เอ๊ะหมอกนี่นะ
ก่อนไปข้างหน้าอีกหน่อยเถอะ
ถ้าเกิดคลาดกับกรรมการอ่ะเราต้องแย่แน่เลย
และที่สำคัญนะต้องอยู่ห่างๆฮิโซกะเอาไว้เป็นดี
เอ๊ะ
หมอนั่นน่ะมันกำลังกระหายอยากจะฆ่าคน พอเข้าหมอกเมื่อไหร่มันลงมือแน่นอน ทำหน้าสงสัยมันก็ว่าฉันรู้ได้ยังไงใช่ไหม ดมดูก็รู้
ดมดูเหรอ
ใช่เพราะฉันกับหมอนั่นน่ะเป็นคนประเภทเดียวกันแต่ฉันน่ะตีหน้าซื่อแกล้งทำเป็นไร้เดียงสา เหมือนเจ้าลิงตัวเมื่อกี้ยังไงล่ะรู้มา อ๋อเดี๋ยวนายก็รู้เอง
คุราปิก้าและโอริโอ คิโรบอกว่ามาข้างหน้าอีกหน่อยจะดีกว่านะ
โอ้ยเจ้าบ้าเอ้ยแต่ฉันทำได้ฉันก็ไปตั้งนานแล้ว
ยังไงก็รีบๆวิ่งไล่ขึ้นมาเถอะ
เฮ้ยฉันทำได้ที่ไหนเล่า
เลิกห่วงคนอื่นก็ไปทั่วไม่ได้หรือไงเล่า
หมอกเริ่มหนาแล้ว
แบบนี้ก็มองเห็นแต่หลังคนข้างหน้าเท่านั้น
หลงกลโดนหลอกมันอันตรายก็จริง แต่ถ้าอยู่ใกล้กับหมอนั่นมันก็ยิ่งอันตรายยิ่งกว่า ควรจะเร่ง speed ทิ้งระยะห่างให้มากกว่านี้ แต่จะทิ้งหมอนี่ก็ไม่ได้ซะด้วย
เฮ้ยโอ้ยน่ารำคาญชะมัด
อย่าจับนะ ผีเสื้อพวกนั้นน่ะ
ฮะ เฮ้ยนั่นมันอะไรกันอะ
ดูนั่นสิ
เรารอดแล้วมีคนมารับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้นี่เสียงอะไรเหรอ
คนติดกับละมั้ง
นี่ข้างหลังไม่เห็นมีใครตามมาเลยอะ
พูดจริงเหรอ มันน่าจะมีอีกร่วม100 คนเชียวนะ
โอ้โห
ช่วยด้วย
เร็ว
รู้สึกว่าพวกที่วิ่งตามหลังเรามา มันจะโดนหลอกไปกินจนเกลี้ยงแล้วนะเนี่ย
นี่นายทำไมถึงพูดเหมือนทองไม่รู้ร้อนแบบนี้
เร็ว
นี่มันอะไรกัน
คุราปิก้าเลโอริโอ
ก่อน
ฮะ
ไม่ใช่เวลามาห่วงคนอื่นนะ ถ้าหากติดกับอยู่ในหมอกนี่แล้วก็จบเฮแน่ๆรีบภาวนาอย่าให้ได้ยินเสียงโหยหวนของเพื่อนนายจะดีกว่านะฉันว่า
<laughs>
โอ้ย
<laughs>
นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ
ที่จริงฉันกะว่า จะอดใจรอจนถึงสนามสอบที่สองดีกว่า แต่มันน่าเบื่อก็เลยลงมือ ฉันตั้งใจจะช่วยงานของคณะกรรมการไงเล่า ฉันจะช่วยตัดสินให้เอง ว่าพวกนายน่ะเหมาะจะเป็นฮันเตอร์หรือเปล่า สนใจไหม
ตัดสินด้วยไพ่เนี่ยเหรอ ในหมอกเนี่ยนะให้คลาดกับกรรมการก็จบเหเราไม่มีทางมองเห็นกรรมการที่นำหน้าไปก่อนได้หรอกสรุปว่าแกต้องสอบตกเหมือนพวกเราอยู่ดีนั่นแหละจะ
เสียมารยาทจริงๆเลยนะ เอาฉันไปเหมารวมกับพวกแกได้ยังไงกันขอฝากเป็นของกำนันประยมโลกไม่มีอะไรที่คนอย่างฉันทำไม่ได้
อย่าหัวเราะให้ฟันหักแกไม่มีคุณสมบัติเป็นฮันเตอร์หรอก
เดี๋ยวจะสั่งสอนแกให้หมดสิทธิ์มาสอบอีกเลย
เอาอย่างนั้นเหรอ จะจัดการกับพวกแกขอใช้แค่ใบเดียว ก็คงเกินพอแล้วล่ะ
พูดอะไรเหลวไหลอ่ะ
ใช่
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย นักมายากลฮิโซกะจะขอเปิดการแสดงณบัดนี้ ขอเชิญชมแมจิกโชว์ชุดพิเศษกันได้เลย
เฮ้ย
โชว์เหรอลองโชว์มั่ง
<laughs>
อยู่ไม่ได้ไปแล้ว
แย่แล้วสิ อาวุธของเราอยู่ในกระเป๋าซะด้วย
เลโอลิโอ
ก่อน
นี่คนนี้เป็นบ้าชัดๆเลยลงทุนวิ่งย้อนกลับไปช่วยคนอื่นเหรอ
ใช่แล้ว บ้าบอจริงๆเลย
ทุกคนสอบตกหมด ที่เหลืออยู่ก็มีแค่พวกนาย3 คนสินะ
แกนะแก
แล้วพวกนายนะ จะเริ่มก่อนเหรอ
เดี๋ยวพอฉันให้สัญญาณเรารีบแยกย้ายกันหนีเลยนะ
ว่าไงนะ
ไอ้นี่มันร้ายกาจ ไม่ว่านักฆ่าคนไหนเวลาที่ต้องดวลกับมันตัวตัว ยังไงก็ต้องมีเผลอให้เราได้มีโอกาสได้เล่นงานแต่หมอเนี่ยไม่ใช่หรอวะ
จริงอยู่นะตอนนี้ถึงเราจะมีกัน3 คนแต่ก็ไม่มีทางต้านมันได้หรอกฉันว่านะ
ถ้าไม่ลองดูก็ไม่มีทางรู้หรอกนะ
พวกนายก็มีจุดมุ่งหมายแรงกล้าอยากจะเป็นฮันเตอร์ไม่ใช่เหรอฮะ ถึงงานนี้ต้องเจ็บใจ แต่เราควรถอยก่อนนะ
อย่างนั้นหรอกเหรอ เป็นการตัดสินใจที่ดีงั้นฉันจะให้พวกนาย10 วินาที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาละจะเล่นกับใครก่อนดีนะ อ๋อ
ฉันทำใจไม่ได้จริงๆ
จะมาคุกเข่าขอชีวิตอย่างนั้นเหรอ
ตรงกันข้ามกับที่แกคิด โดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวฉันทนไม่ไหวแล้วเป็นไงก็เป็นกันสิน้าเข้ามาเลย
บ้าชะมัดเลย
ตายซะเถอะ ฮะ ไอ้
<laughs> หน้าตาไม่เลวนี่นะในความโกรธและความมุ่งมั่นยังแฝงไว้ด้วยแววตาแห่งความอ่อนโยนใจกล้าไม่เบา แต่ว่า หมดโอกาสของแกแล้ว ลาขาด ฮะ ไม่เลวเลยไอ้หนู
ฮะ
เบ็ดตกปลาเหรอเป็นอาวุธที่น่าสนใจดีขอยืมดูหน่อยได้ไหม ส่งมาให้ฉันซิ อ้าว
คู่ต่อสู้ของแกคือฉันต่างหากเล่าเฮ้ย
เฮ้ย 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 ฮะ
<laughs> คิดจะแก้แค้นแทนเพื่อนอย่างนั้นเหรอ เป็นเด็กดีจริงๆนายสอบผ่าน
ฮะ
อ๋อ กลับมาเหมือนกันเหรอไม่เลวไม่เลวเลยนี่นะ สรุปว่าสิ่งที่สำคัญกว่าอื่นใดก็คือมิตรภาพอย่างนั้นเหรอ งั้นเหรอจะไปเดี๋ยวนี้นะ
เลโอลิโอ
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ฆ่าเขาหรอก เพราะหมอเนี่ยก็สอบผ่านเหมือนกัน
หมายความว่าไงอะ เอาเลโอลิโอขึ้นมานะ
ถ้าอยากจะได้คืนก็ตามฉันมาสิ
ก่อนไม่เป็นไรใช่ไหมะ
ทางนี้แหละ
รู้ดีขนาดนี้เชียวเหรอ
ก็โคโลนที่เลโอริโอใช้อ่ะกลิ่นมันแปลกกว่าใคร
จมูกนายดีกับหมาเลยอะ
อีกอย่างนะแถวเนี้ย มีซากสัตว์ตายเกลื่อนอย่างก็เป็นเครื่องชี้ทางเลยล่ะ สงสัยมันคงจะจู่โจมแต่โดนฮิโซกะจัดการซะเรียบ
แต่ว่าที่ที่ฮิโซกะกำลังจะไปคงไม่ใช่เส้นชัยแล้วนะหมอนั่นเป็นมารร้ายมันอาจตั้งใจล่อเรามาเป็นเหยื่อเพื่อฆ่าพวกเราก็ได้นะ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะเราก็จะทิ้งเลโอริโอไม่ได้แล้วนะ ขอโทษนะ ที่ฮิโซกะบอกมาว่าฉันกับเลโอริโอสอบผ่านแล้วน่ะ มันหมายถึงอะไรกันเหรอฮะ
หมอนั่นบอกว่าจะเล่นเป็นกรรมการสอบ สรุปว่าเจ้าฮิโซกะมันตัดสินพวกเรายังไงล่ะ
ตัดสินเหรอแต่ฉันน่ะก็แค่จ้องหน้ามันเท่านั้นเองอะนะ
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะนายก็ซัดมันจังๆได้ทีนึง
มันก็ใช่อ่ะแต่เลโอริโอก็กระโดดใส่แต่โดนมันซัดคว่ำไปซะก่อนมันก็ยังสอบผ่านงั้นเหรอ
มันคงไม่มีคุณสมบัติเป็นฮันเตอร์นะ แต่ว่าความสามารถของมันน่ะสุดยอดเลย โดยเฉพาะเรื่องการต่อสู้ฝีมือมันเหนือมนุษย์อย่างพวกเราอะที่ไม่ติดเลย คนที่เคยต่อสู้มายาวนานจะมีช่วงที่เจอหน้าคู่ต่อสู้และรู้สึกถึงกลิ่นของคู่ต่อสู้ได้ และนั่นก็ต้องอาศัยประสบการณ์สัญชาตญาณเพื่อจะได้วิเคราะห์กลิ่นที่ได้รับ ไม่แน่นะฮิโซกะมันอาจจะรู้สึกว่ากลิ่นตัวของนายและก็เลโอริโอเป็นกลิ่นเดียวกับมันก็ได้
กลิ่นเดียวกันเหรอ
ใช่คนที่มีกลิ่นเดียวกัน มันเลยอ่านนึกเสียดายว่าไม่น่าฆ่าซะตอนนี้ ขอโทษนะฉันไม่น่าพูดทำร้ายจิตใจนาย
ไม่หรอกคิรัวก็พูดเหมือนนายเปียบเลยนะ เขาบอกว่าเป็นประเภทเดียวกับหมอนั่นเพราะมีกลิ่นเดียวกัน
ก่อนนายไม่ใช่คนประเภทเดียวกับหมอนั่นนะ อย่างน้อยๆหมอนั่นก็ไม่มีคุณสมบัติเป็นฮันเตอร์หรอกนะ
อย่างนั้นเหรอ
ก่อน
ตอนที่ฮิโซกะเข้ามาใกล้ๆฉันนะ ฉันกลัวมากแทบอยากจะวิ่งหนีเลยแต่ฉันก็หันหลังกลับไปไม่ได้ แล้วตอนที่คิดว่าคงจะไม่มีทางรอดแล้วสถานการณ์จวนตัว ตอนนั้นอาจจะโดนฆ่าตายก็ได้นะแต่มันแปลกมากที่ฉันน่ะ กลับรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา ไม่รู้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นไปได้อะ
ก่อน
ใกล้จะถึงแล้วล่ะ
แค่ใกล้แล้ว
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
แย่จังเลย
ฮะ
ไม่ไหวเหนื่อยเหลือเกิน
พวกนั้นไม่ได้มาเหรอ
เหมือนคนจะไปจับมัมมี่ก็จะกลายเป็นมัมมี่ซะเองก็คือกันนั่นแหละวิ่งกลับไปช่วยเพื่อนก็เหมือนสมัครใจจะตกรอบนะ
ฮะ ก่อน
หมดเวลา ทุกคนเก่งมากที่ผ่านมาได้ที่นี่คือวนอุทยานมิสกาเป็นสนามสอบที่สองของทุกคน
รู้สึกว่าพวกเราจะมาทันนะ
เลโอริโอกับฮิโซกะล่ะ ฮะ อ้าวเลโอริโอ
โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นอกจากตรงแขนแล้วส่วนอื่นก็ไม่เป็นไร
โอ้ยดูหน้าฉันสิดูดิ
ก็ปกติดีนี่นะ
ปกติตรงไหนอะโธ่ฉันไปโดนอะไรมาเนี่ย
นี่นายจำอะไรไม่ได้เลยงั้นเหรอ
ฉันจำได้ที่ไหนกันเล่าจำได้แต่ตอนที่เข้าไปในป่าเท่านั้นน่ะอย่างอื่นจำไม่ได้
อย่าบอกเขารู้ดีกว่ามั้งนายว่าไง
อืม
งั้นก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะทุกคนที่มาอยู่พร้อมกันณที่นี้ทุกคนสอบผ่านรอบแรกแล้ว ขออวยพรให้ทุกๆคนโชคดีในการสอบด่านที่สองนะ
ดีใจจังเลยอ่ะ
นายยอดมากเลย
คิดว่า
นายใช้เวทมนต์อะไรเหรอเนี่ยฮะ ไม่นึกเลยว่าพวกนายจะรอดกลับมาได้นะ จะเฮ้ยตามกลิ่นของเลโอริโอมาเหรอฮะ
ใช่แล้ว
นายนี่ พิลึกคนจริงๆเลยแฮะ มันจะต้องเป็นหมาแน่ๆเลย
<laughs> อย่างนั้นเหรอ
ผ่านรอบแรกมาได้148คนมันผ่านเข้ารอบมาได้มากกว่าที่คิดไว้ซะอีกนะแต่ว่าแค่นี้ยังไม่เท่าไหร่หรอกเพราะด่านที่สองต้องเจอเมนจิกับบูฮาร่ายังไงล่ะ ไม่แน่ว่าด่านนี้จะรอดไปได้สัก50คนก็ต้องขึ้นอยู่กับโจทย์หรือไม่ก็อาจจะเหลือไม่ถึง10คนก็ได้ งั้นรอดูสถานการณ์ต่อไปอีกสักพักดีกว่า
ใกล้ถึงเวลาแล้วล่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ใช่ไม่รู้ว่ามีคนประเภทไหนโผล่มาอีก มันอาจจะโผล่มาจู่โจมเราเลยก็ได้
ชัยโยด่านต่อไปเป็นด่านทำอาหารนะครับ ที่จริงผมน่ะมีอาหารชนิดหนึ่งที่ผมถนัดมากเลย อย่าลืมติดตามชม Hunter x Hunter ตอนหน้านะครับแล้วพบกันฮะ
聞いたのね、大地にそよぐ風の声、遠い記憶呼び覚ます。雲の流れる先に何があるというの。森の向こうの明日を知ってしまったのね。行きなさいさあ、約束の家振り向かないで、信じなさいさあ、溢れる想い強さに変えて駆け回るあなたの足音、私は一人風に探すわ。